เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่แซคกับคุณผู้ชมนะครับไปกินข้าวมันไก่พี่ชอบข้าวมันไก่
ครับ ข้าวมันไก่ชอบสิครับเชฟ
ชอบใช่ไหมครับอันนี้ข้าวมันไก่เขาไม่มีข้าว
เชฟ
อ่าฮะ
มาเล่นมุกอะไรเนี่ย
นี่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นรสชาติข้าวมันไก่เลยเป็นมิติใหม่ของข้าวมันไก่เลยครับ
ว้าวไปดูว่าว้าวหรือเปล่าครับ
วันนี้จะพากินข้าวมันไก่โฉมใหม่ที่ไร้ข้าวแบบนี้ ไอเดียสุดแหวกที่ดึงเอาไก่ต้มและน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของข้าวมันไก่มาสร้างมิติใหม่ที่ให้กินแบบไม่มีข้าวแต่ใช้เส้นหมี่ขาวมาแทนนั่นเอง โดยที่เขาจะนำเส้นหมี่ขาวลงไปลวกในน้ำสต๊อกไก่เพื่อให้เส้นดูดรสชาติความอร่อยเข้าไปแล้วใช้ความหอมของน้ำมันมะกอกมาสร้างรสสัมผัสใหม่พร้อมกระเทียมเจียวและน้ำคลุกหมี่สูตรพิเศษเพื่อให้ได้เส้นที่อร่อยไม่เหมือนใครส่วนตัวไก่ที่นี่จะเน้นเฉพาะน่องติดสะโพกและสับเป็นชิ้นหนาๆเต็มคำเนื้อไก่มีความนุ่มแทบละลายตัดกับรสชาติของเส้นหมี่ขาวที่เมื่อผสมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวพริกขิงเข้าไป feeling ก็เสมือนกำลังกินข้าวมันไก่ที่คุ้นเคยยังไงอย่างนั้นยิ่งถ้ากินตัดรสกับหนังไก่กรอบรสหม่าล่าด้วยแล้วก็ยิ่งเพิ่มความจัดจ้านและตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีทีเดียว อีกหนึ่งไอเดียในความแหวกที่แค่พลิกวัตถุดิบเปลี่ยนข้าวเป็นเส้นแล้วผสมผสานกับเครื่องเคียงของข้าวมันไก่ที่คุ้นเคยก็สามารถเกิดเป็นหมี่มันไก่จานใหม่ที่ไม่ซ้ำแนวใครที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย